ครับผม
นะครับ แล้วก็เขาเดินเข้ามาเลย ครับพอเดินเข้ามาแล้วก็หยิบรถไปเลย
ครับ แล้วรถนี่คือไม่ได้ล็อกคอหรือว่าไงครับ
ไม่ล็อกครับเพราะปกติรถอยู่นี่เขาจะเสียบไว้อยู่แล้วก็คือเวลาเขาไปซื้ออะไรเนี่ยเขาต้องเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ครับผม
แล้วยังไงต่อครับพี่
ก็พอเดินมามันก็ขี่ผ่านไปทางไปบิ๊กซี
พาไปบิ๊กซี
ครับผมแล้วก็ทีนี้ก็พอน้องมันลงมาก็เลยถามว่าพี่ชายใช่ไหมบอกว่าไม่ใช่ครับก็เลยพาไปแจ้งความ
ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณกี่โมงครับพี่
11:05ประมาณนี้ครับผม
ครับ